ฮะพี่น้องเอ้ย มาฮอด สิคำคำพ่วมคำพ่วมมืดพี่น้อง มาเบิ่งหมายพวกพุ่มพูนี่ พุ่นยังไงยังไง ผู้ ยังไก่ประธานอยู่ฟังพุ่นพี่น้อง <laughs> ว่าฮอด คำพ่อพุ่มพูมาเบิ่งหมายพี่น้อง เอาเท้า ทักทาย เอฟ ซี เนี่ยพุ่น มาฮอดมาเปิดคลิปแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะฝายบ้านที่ฐาน ฝายบ้านที่ฐานอำเภอป่าติ้วนี่แหละครับหมาย หมายเด้อจะให้เห็นหมายได้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝายบ้านที่ฐาน อี พี เก้าสิบหก พูดไฟไกลเอาเลยพี่น้องพูด เห็นบ่พูด โซ่ปลานี่ไกล เอ้ยตัวแรกแหงหวานเพิ่นพี่น้องเปิดกล้อง เพราะว่าก็ไผหรอกไฟไกลประธาน นางเอกประจำช่องครับพี่น้องเอ้ย เอาอีพี่นี่ได้เห็น ไม้เนี่ยล่ะพี่น้องเพิ่น นี่ล่ะไม้ฝายบ้านที่ฐาน เสี้ยนเบ็ดเพิ่นคือสิหูดีหรอก เอฟ ซี ผู้ใดบ่ฮู้ก็ ฝายบ้านที่ฐานอำเภอป่าติ้วพี่น้องเอ้ย เอาเก้าสิบหกก็ติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยมาฮอดเดี๋ยวนี้ พูดเบิ่งพี่น้องเม็ดนางเอกประจำช่องหมานเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเปิดกล้องให้เปิดโซ่กล้องได้เท้า อู้เพิ่นหมานเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นหมานหมานหมานแต้มแรกครับพี่น้องเอ้ย เก้าสิบหกติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย ฮอดกับบ่ฮอดเด้อพี่น้องเอ้ยประมาณหกโมงนี่คือ สิเริ่มค่ำมีอะไรสิเฮ็ดกลางคืนอีหรอกพี่น้องบ่ว่า อี พี นี่ก็ได้ เอ้อติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยตกปลาก่อน เนี่ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่น มันไปเบ็ดใส่กันพี่น้องเอ้ยเอาปลาต่อเด้อพี่น้อง บ่ตามสัมพี่นี่ นางเอกประจำช่องมันเอาแล้วพี่น้องพุ่น <laughs> พุ่นมานมานเพิ่นเห็นสองแต้มนะพี่น้องผมท่านได้เห็นจักแต้มอยู่ ตัวเด้อแกงกล่องแห้งมาหั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ปลายเบ็ดต้องใส่กันพี่น้อง สิค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอีพี่นี่ก็ได้เอา ใครแน่แต่มาหอด พอผมพูดเดี๋ยวพี่น้องพอได้เห็นไม้ พอสำไรสำหนึ่งพี่น้องเพิ่น ไม้บาทที่ฐาน โอ้บ่ท่านพี่น้องเอ้ยโอ้ อะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งกันยาวๆไปเบิ่งอีพี่นี่ห้วยบ่ท่านสองเทื่อล่ะ บัดป่าบ่ถือแล้วพี่น้องเอ้ย เราอีกเลยพี่น้องพุ่น เบิ้ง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 ขึ้นพุ่น อู้เริ่มค่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่น อยู่ใส่รุดซ้ำ โอ้ยแม่บ้านเฮ็ดรุดซ้ำพี่น้องเอ้ย พุ่นแม่บ้านเพิ่นเอาอีกแล้วพี่น้อง ผมถ้าได้เห็นจักแต้มอยู่เพิ่นเห็นสามแต้มนะ อู้ยหมานคักเป็นเพิ่นพี่น้องเอ้ย เก่งคักคู่มือนี่ ว่าเพิ่นสิบ่มา มานำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นผีเบียดจับล่ะ เราบ่ให้เพิ่นมาเพราะว่ามันตกปลายามคืนมากับซุ่มประธานเพิ่นพากันอยู่เลือกได้พี่น้องเอ้ยมันได้จอยเบิดละคน เอ้าแนวเพิ่นมัก มาเฮ็ดไทยให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ เอ้อเบิ่งกันเบิ่งฝ่าย ที่ค่ำๆนี่พี่น้องเอ้ยพอเห็นแนมเห็นแน่อยู่ น้ำจะค่อยลงพี่น้องเอ้ย ค่อยลงกว่าเก่าน้ำลดลงกว่าเก่าเลยอีพี่นี่ โอ้บ่ทันอีกล่ะ <laughs> สัตว์ป่าบ่ทันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันตัวหน่อยบ่ ใครแน่มาฮอด บ่ทันได้ค่ำปานใดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็สิหกโมงแล้วล่ะพุ่น ไปไกลเอาละพุ่นพี่น้องอยู่หัวโลพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่น้อมันสิเริ่มค่ำอีกแล้วมันสิหกโมงแล้วพี่น้องเอ้ย นะว่าสิบ่ได้เฮ็ดก็เฮ็ดคือเก่าล่ะครับกลางคืนคือเก่าอีกแล้วอีพีก็ได้ เก้าสิบหก พุ่นแม่บ้านแล้วขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องพุ่น ปลาโถแต้มที่สี่แล้วเพิ่น ผมยังไม่เห็นพอแต้มอยู่นี่ แม่บ้านแต้มที่สี่เลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นพอตัวอยู่นี่ อะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ยไปบ้านที่ฐานได้ละ เออพี่น้องเอ้ย เริ่มค่ำเลยพี่น้องเอ้ยหุ่นแม่บ้านผมก็ผู้ใดพ่อแม่บ้านผมเอ้ย มาพร้อมกันสองตัวพี่น้องเอ้ยเอ้า ไอ้กลางคืนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งลาวันนี้ มาหอดหาโมงหกโมง เริ่มค่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอ้า นี่มันจะมัวมัวในเรื่องมีไฟหมอแบต มีหมอแบตพร้อม นะ ตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันไปเลยพี่น้องเอ้ยยุ่งก็ออกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ใส่หมวกอีม่วง ยุ่งหลายคัก เก้าสิบหกพี่น้องเอ้ยอยู่ฝ่ายบ้านที่ฐานนี่ละ ฐานอำเภอปาติ๋วว่าซั่น อีพี่ที่เท่าไหร่เนาะผมว่า แต่ นะแม่บ้านได้แล้วพี่น้องอีกแต้มหนึ่งเดี๋ยวผมเพิ่นหมานคักผม ดุนร้อนๆอีกแล้วก็คืนนี่ละพี่น้องเอ้ย เอ้ออดสาเบิ่งกันดูพี่น้องเอ้ยบ้านศรีฐาน แต่เฮ็ดกลางคืนอีกละเบิ่งในอีพีนี่ก็ได้ ไกลหลายพี่น้องเอ้ยเช้าที่มาหอดก็หาโมงหกโมงขนาดมาแต่บ่ายสองบ่ายสาม นี่แหละพี่น้องแต้มหนึ่งพุ่นตัวปลาโอ้ยตัวหน่อยตัวดีเถอะพี่น้องเอ้ยยุ่งกูยุ่ง แมงใหม่ก็พ่อแมงใหม่พี่น้องเอ้ย แม่บ้านหมาโน่เฮ้ย กลางคืนดุ่มๆร้อนๆครับพี่น้องเอ้ยเอ้าติดตามกันไปเก้าสิบหกก็ได้ มาอีกแล้วพี่น้องแต้มหนึ่งพุ่น แต้มตัวใหญ่เติบขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าอีพีนี่ก็ได้เฮ็ดกลางคืนนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยมาหอดหาโมงกว่าๆมาหอด คำพ่อสาวลาวนี่ละพี่น้องเอ้ยเริ่มมืดดีละพี่น้องเอ้ย แมงใหม่ก็ บินชนเทียนชนเทียนอยู่ฝ่ายบ้านที่ฐานยุ่งมันหลายพี่น้องเอ้ย คำมายุ่งนี่หลายเป็นหลายพี่น้องจนได้ใส่หมวกอีหมวกไว้พี่น้องเอ้ยยากันยุ่งเอาอยู่ อ่ะพี่น้องมึงปลายเวทพุ่น มึงปลายเวทนั่นกันทำไมตัวหนึ่งกลางคืน บ่ค่อยเห็นไปไหนเด้อพี่น้องดุมๆดอนๆเห็นบ่พี่น้อง พูด <laughs> ไปไกลห้องแซ่พี่น้องเอ้ย อ่ะติดตามกันไปพี่น้องเอ้ย แมงใหม่ก็เพราะแมงใหม่ยุ่งบ่แม่นแมงใหม่ยุ่งพี่น้องเอ้ยส่วนเทียนส่วนเทียนอยู่ อ้าวเก้าสิบหกเนี่ยก็อยู่ฝ่ายบ้านที่ฐาน เพื่อปลาติ๋วพี่น้องเอ้ย กลางคืนก็ดุมๆดอนๆคือเก่าอะไรพี่น้องมาหอดคำ นี่จะไหนมันมากไกลพี่น้องเอ้ยพุ่นแม่บ้านย่างแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่หัวโหลบ่เคยกินมั้ง อยู่ข้างฟังทั้งพี่ละพี่น้องก็แม่บ้านสองคน ประธานที่ฟังทั้งพุ่นพญไกลหัวโหลโอ้ยแม่ใหม่กับพ่อแม่ใหม่พี่น้องเอ้ย แม่บ้านหมานนะพี่น้องพุ่นโอ้ยเพิ่นย่างไปหัวโหล ย่างไปมองหัวโหลพี่น้องเพิ่นหมานนะพี่น้องเอ้ย ฮะตามกันไปพี่น้องเอ้ย ใครในฟังนั่นนี่แต่ก็แม่บ้านสองคน เหตุกลางคืนครับยุ่งส่วนเสียนส่วนเสียนกล่องนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่งพุ่นพี่น้องปลาต่อแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นมาวัดตัวนี้ ส่วนมากปลามันยังมีแต่หัวค่ำมันยังมีตัวหน่อยหลายพี่น้องเอ้ยเอาท่านได้พี่น้องเห็นบ่คุณ บ่เห็นบ่ตัวงามบ่ เป็นปลายเบ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยขึ้นมาคุณพี่น้อง ส่วนเสียนส่วนเสียนนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ตัวปลาตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันไปนี่นะพี่น้องเอ้ย ฝายบ้านศรีฐาน ลืมเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แน่ กดกระดิ่งไงล่ะพี่น้อง ผมไปใส่มาใส่มันจะสิได้หูมันจะได้แจ้งเตือนขึ้นนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้มันไปเลยทั้งไกลมันก็จะเฮ็ดแต่กลางคืนนะพี่น้อง เมื่อไรได้มาเว้นก็ใครอยู่เพราะว่าร่วมพ้นกันกัน แต่เว้นก็ได้มาเว้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าระยะนี้ แต่กี้บ่ค่อยแต่กี้ก็ออกกับเสียไว้พี่น้องเอ้ยคู่มือนี่ครับไปน้ำพ่อใหญ่ไก่บ่ท่านพ่อใหญ่น้อย แม่บ้านนี่แหละครับ แต่ว่ามันได้ออกมา ยามก็เว้นบางมื้อ อ่ะติดตามกันไปเนี่ยพี่น้องเอ้ยวันนี้ อี พี เก้าสิบหกเนี่ยก็อยู่บ้านศรีฐาน อำเภอป่าติ้วพี่ละพี่น้องไอ้ทั้งยโสพี่ นะพี่น้องอีกแต้มหนึ่งนะ ตัวหน่อยตัวใหญ่สมกันโอ้ยแมงใหม่ก็ยุ่งก็พอยุ่งพี่น้องเอ้ยยุ่งหลายยุ่งดีมื้อนี้มันฮ้อน อะเอาตัวนี้เป็นการที่ถ่ายทอดเท่านั้นพี่น้องกลางคืนมันบ่เป็นตะเบิ่งดอก แต่สิตกปลาอยู่เขาไปปิดคลิปกันอยู่บ้านเท่านั้นพี่น้อง เก้าสิบหกนี่ก็ได้ อยู่ไฟบ้านที่ฐาน ที่ฐานอำเภอป่าติ้วนะครับมาทั้งอัน ทั้งคำเขื่อนแก้วนี่ออกมาทั้งป่าติ้วพี่น้องเอ้ย เสียนเบ็ดเพิ่นแถวๆนี่เพิ่นแถวจะโศกจะโสเพิ่นก็สิหูดีหรอกพี่น้องเอ้ย เอ้าตัวสุดท้ายถ้าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ากลางคืนมีแต่ยุ่งยุ่งก็หลายหลายหลายดีมื้อนี้ ค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านซะพี่น้องเอ้ย ว่าสิหมานบ่มื้อนี้ มันสิคือสำไดมาบ้านที่ฐานบ่ผิดหวังดอกพี่น้อง แม่บ้านก็ได้แต่พี่น้องเอ้ยเอาตัวสุดท้ายนำแม่บ้านนี่ละพี่น้องเอ้ย นี่หมานอยู่เพิ่น เอาค่อยไปปิดคลิปกันอยู่บ้านพี่น้อง อืมโอ้ อ่า อี พี เก้าสิบหกนี่ก็หมานอยู่พี่น้องเพิ่นปลามีตัวใหญ่ อี พี เก้าสิบหกนี่ก็ได้อยู่ ห้าโล ขีดหนึ่งนี่ล่ะพี่น้องหมานในอยู่ อี พี นี่เก้าสิบหกนี่ก็ได้ นี่แต่ตัวงามๆอยู่พี่น้องเลย อี พี เก้าสิบหกนี่ก็ให้ เอฟ ซี ป๋าเบิร์ดอยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน ลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ อย่าเจ็บอย่าจน อี พี หน้าจะว่ากันไหมครับสวัสดีครับ